มาดูคันนี้กันนะครับ ลูกค้าเอามาจอดทิ้งไว้ให้ผมทำนะครับ แต่ขอมีเวลานิดนึงนะครับ คันนี้ขอมีเวลานิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ ผมดูแลให้ได้ทุกอาการนั่นแหละ ขอให้บอกนะครับ ช่วงล่างระบบของเครื่องยนต์นู่นนี่นั่น น้ำมันเครื่องรั่วมันเกียร์รั่วซึม ระบบไฟนะครับทำที่อื่นแล้วไม่ถูกใจหรือกลัวไปทำที่อื่นแล้วมันไม่จบนะครับ รถอายุเยอะต้องหาหมอเฉพาะทางนะครับผม คันนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อาการรายการที่ลูกค้าอยากทำนะครับ หรือเช็คอาการทั่วไปที่ลูกค้าอยากทำหรืออยากให้ผมดูแลหรืออยากให้ช่างเขา พร้อมใช้งานนะเอาง่ายๆนะครับ แล้วก็หลักๆโฟกัสเลยนะ ลูกค้าบอกว่า น้ำมันรั่วซึม อันเนี้ยมันเป็นซีลจานจ่ายนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเปลี่ยนซีลจานจ่ายก็จบแล้วนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ไอ สนิมกินนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้อันเนี้ยชอบผุมันตามอายุของเขานะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้พวกท่อต่างๆเนี้ยเดี๋ยวฝังทองเหลืองให้ถ้ามันผุมากๆนะครับ แล้วก็มีท่อน้ำซึม ผมเท่าที่ผมเห็นนะซึมนิดๆนะเนี่ยคอน้ำไอ้คอพลาสติกนะครับ อายุการใช้งานก็ของเขาก็จะมีเหมือนกันก็หมั่นตรวจเช็คหน่อยหม้อน้ำพลาสติกนะครับผม แล้วก็น้ำมันรั่วซึมนะครับคันนี้ต้องได้เปิดฝาหน้านะครับ เปิดฝาหน้านะครับ 4G 9293อะคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับ เนี่ย อันนี้คือ 993 นะครับผม คุณสังเกตดูนะไอ้น้ำมันเครื่องที่มันรั่วซึมนะครับ <coughs> ส่วนใหญ่ผมเคยเห็นใครหลาย ๆ คนแล้วพยายามแก้กันมาน้ำมันเครื่องรั่วซึมผลสุดท้ายมันรั่วที่ฝาหน้านะครับคันนี้รั่วที่ฝาหน้าต้อง หรือสายพาน timing ออกมาให้หมดเอาง่ายๆนะครับ เพื่อต่อฝาหน้านะครับ อันนี้ลูกค้าโฟกัสว่า อยากเปลี่ยนสายพาน timing อยู่แล้วเดี๋ยวรื้อหมดแน่นอนนะครับ ชุดหน้านะครับ เดี๋ยวดูแลให้อันนี้รื้อเยอะหน่อยนะครับรื้อเยอะแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องไปด้วย อันนี้นะครับ ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องไปด้วย อันนี้ก็ลูกค้าก็บอกว่ามีอาการกินน้ำมันเครื่องด้วย เราต้องเก็บรั่วให้มันหายได้มากที่สุดก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้น้ำมันเครื่องรั่วซึมหรือว่ามันหายนะครับ น้ำมันเครื่องหาย หรืออาการควันขาวก็ถ้าทำไปแล้ว ยังมีอยู่ หรือว่าจะเปลี่ยนยางซีลวาล์วไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูระบบแอร์นี่อีกระบบหนึ่งลูกค้าบอกว่าบางทีทำมั่งไม่ทำมั่งแอร์อะไรของเขานะครับ คุณดูนะครับ นี่ไหม้ดำปีเลยนะครับ นี่ไหม้ดำปีเดี๋ยว อันเนี้ยเดี๋ยวแก้ไขให้เดี๋ยวจับ ต่อตรง หรือว่าเขา เคยต่อมาแล้ววะ น่าจะ เคยต่อมาบ้างละเดี๋ยวค่อยว่ากัน ถ้าเขาเคยต่อนะ หรือว่าพินมันไหม้วะพินนี้มันไหม้แล้วมั้งเนี่ย นะครับ พินเนี้ย น่าจะใช่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวจับต่อตรงให้ระบบแอร์นะแล้วก็คอมระบบแอร์ลูกค้าบอกว่าบางทีตัดตัดต่อต่อบางทีก็หายไปเลยเดี๋ยวค่อยดูตัวปรับอุณหภูมิแอร์อันนั้นไม่ยากนะครับไม่ใช่ปัญหา นะครับ <coughs> เดี๋ยวมาดูรอบเครื่องกันนะครับเท่าที่ผมลองสตาร์ทคร่าวๆนะ คร่าวๆ คันนี้ ไฟ engine ถือว่าครบสมบูรณ์นะ ถือว่าไม่เบิ้ลไฟมานะครับสักพักกระดับนั่นคือระบบไฟเขาสมบูรณ์ แต่รอบสูงนะครับคันนี้รอบสูงคุณดูนะ อันนี้คือรอบสูงนะครับไม่ยอมลงเลยอุณหภูมิทั้งอุณหภูมิก็ขึ้นเยอะแล้ว นะครับอันนี้ปัญหาเรื่องรอบเดินเบานะครับ เรื่องรอบเดินเบาหรือเรื่องระบบ ของมอเตอร์เดินเบาอาจจะเปิดอากาศค้างนะครับเวลาเปิดแอร์มามันลงมาอยู่นะครับนั่นคือมันไม่ชดเชยรอบแล้วถ้ารอบสูงนะรอบสูงมันจะไม่ชดเชยนะครับมันจะดึงลงอย่างเดียวเลยนะจริงๆแล้วรถทั่วไปไม่ว่ารถรุ่นไหนๆนะรอบมันต้องเหลือประมาณสัก1,100หรือ900รอบมันต้องชดเชยขึ้นให้นะครับอันนี้รอบดึงลงแล้วก็มีอีกอาการนึงลูกค้าบอกว่า ไฟ อะไรนะสวิตช์ เกียร์ถอยไม่มีหรือเขาไม่ได้ต่อมาคันนี้เขาน่าจะเคยเป็นเกียร์ธรรมดามาหรือวางเครื่องอะไรมาสักอย่างนะครับอันนี้ค่อยว่ากันนะครับแล้วก็จะมีอาการนึง อาการเนี้ย ไม่รู้สายไฟเขาต่อกันยังไงนะเนี่ยดับแล้วเห็นไหมนี่ บางทีเครื่องดับนี่เราไม่รู้สาเหตุได้นะอยู่ๆมันก็ดับนี่เราไม่รู้นะนี่ดูดิ เนี่ยสายไฟเอาเส้นเนี้ย เนี่ย ผมลองโยก แล้วก็กรองอากาศดำปีเลยนะเดี๋ยวดูสายไฟให้กรองอากาศอันนี้ก็ดำปีเลยนะครับรอบเครื่องก็สูงค้างนะครับ รอบเครื่องสูงไปหน่อยนะครับ เสียงเครื่องนี่ค้างหึงๆเลยนะครับ <coughs> รอบดีๆรอบดีๆนะครับ รอบดีๆ <coughs> มันไม่ได้ค้างขนาดนี้นะครับทั้งๆที่ลูกค้าขับรถทิ้งมาไว้แล้วนี่รอบสูงอยู่ 1,500 รอบนะครับอันนี้คือรอบค้างนะครับรอบสูง เหมือนเราเหยียบคันเร่งค้างไว้นะครับ <coughs> เนี่ยมันจะทำให้กินน้ำมันนะครับจริงๆแล้วรอบทั่วไปก็ได้ประมาณสัก1,000กำลังดีนะครับผม อันเนี้ย แอร์เขาก็น่าจะเย็นปกติเพราะว่าเขาเคยเปลี่ยนคอมแอร์มาแล้วอันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเยอะก็คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ <coughs> คร่าวๆก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับ <coughs> เดี๋ยวดูแลให้ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้ระบบของเครื่องยนต์ถือว่าเงียบอยู่ นะครับเครื่องยนต์ถือว่าเงียบ ถ้ารอบมันลงมาได้กว่านี้จะได้ยินเสียงวาล์วชัดเจนกว่านี้นะอันนี้มันเร่งค้างไว้อยู่ เสียงวาล์วจะดังชัดเจนกว่านี้หรือว่าเสียงเครื่องอะถ้าลงมาได้ใช่ไหม เสียงเครื่องจะได้ยินเสียงวาล์ว นิดๆด้วยเนี่ย อันนี้รอบมันยังสูงอยู่มันเลยฟังเสียงวาล์วไม่ค่อยรู้เรื่อง นะครับพวกรอบสูงๆเนี่ยจะฟังเสียงวาล์วไม่ค่อยรู้เลยอันนี้รถผมยังไม่ได้ลองขับนะ แล้วก็อีกอย่างนึงคันนี้น้ำมันก็ใกล้หมดแล้วนะครับ เนี่ยเวลาช่างมาทำงานหรือน้ำมันมันใกล้หมดเนี่ยเรามาลองแอร์ลองนู่นลองนี่ลองเครื่องอย่างเงี้ยเปลี่ยนสายพงสายพานเนี่ยอันเนี้ยคันเนี้ยแอร์น้ำมันก็จะหมดอีกแล้วนะดู นะครับขับมาทิ้งไว้ให้ผมได้ไม่นานนะครับน้ำมันก็จะหมดอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ต้องได้เติมนะครับกว่าจะถึงลูกค้ากว่าจะเสร็จนะครับน้ำมันมันก็จะหมดแล้วพอดีลูกค้า กลับได้ไม่นานน้ำมันหมดกลางทางอีกเราก็ต้องเติมนะอย่างน้อยก็ต้องมี500นะ พวกน้ำมันเนี่ยถ้าลองไกลๆหน่อยนะครับลองไกลๆถ้าพูดถึงนะถ้ารถสาหัสมากๆนะครับอย่างคันนู้นนะครับทำช่วงลงช่วงล่างตั้งสูงตั้งศูนย์อย่างเงี้ย นะครับผมเติมไป1,000แล้วนะของคันนี้นะครับผม ถ้าใครไม่ซีเรียสมากหรือ ตั้งงบไว้ให้ผมก็ได้ผมจะทำอะไรบ้างนู่นนี่นั่นเดี๋ยวผมจะแบ่งสัดส่วนไว้ ในส่วนของผมที่ลูกค้าตั้งไว้ดีกว่านะครับบางคนเขาไม่ตั้งงบไว้ให้ผม ผมนี่ก็อยากทำให้มันดีๆนะครับออกจากผมไปแล้วก็อยากทำให้มันดีนะครับเพราะว่าผม ทำเรื่องรถหรือดูแลรถนะครับอะไหล่ทุกชิ้นมันมีเยอะแยะมากมายนะครับที่เกี่ยวกับระบบรถนะครับค่าลงค่าแรงค่าเสียเวลาค่านู่นค่านี่ค่าลองโอ้โหหลายอย่างนะครับรถอายุเยอะโอเคนะครับตามนี้ก็ประมาณนี้ นะครับเล่าสู่กันฟังนะครับผมรอบสูงไปหน่อยนะครับมันก็กินน้ำมันสิครับ กินน้ำมันนะครับถ้ารอบดีๆรถทั่วไปมันจะเงียบ นะครับอันนี้ ไม่มีควันขาวสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเก็บรั่ว ก่อน เก็บรั่วให้นะครับ เดี๋ยวเก็บรั่วให้นะครับ ฝาหน้ารั่วนะครับ ฝาหน้ารั่วซีลเพลาขับรั่วนะครับของคันนี้นะ จบแน่นอนเดี๋ยวดูแลให้ โอเคครับ ดีพีดีอาจจะเปลี่ยนซีลหมวกวาล์วให้ด้วยนะของคันนี้ลูกค้ารู้สึกว่าน่าจะกินลูกค้าบอกว่ากินน้ำมันเครื่องด้วย โอเคครับ เสียงเครื่องเขาจะสูงไปหน่อย แรงไปหน่อยเอาง่ายเสียงเครื่องแรงไปหน่อย ถ้ารอบมันลงได้กว่านี้มันจะได้ยินเสียงวาล์วด้วยเนี่ย อาจจะได้ยินเสียงวาล์วเล็กๆๆๆๆนิดๆรอบกระค้างอยู่เงี้ย โอเคครับก็ประมาณนี้ใครสนใจทำรถ มาให้ผมดูแลได้นะครับขอให้มีเวลา นะครับขอให้มีเวลา แล้วก็อีกนิดนึงขอให้มีตังค์โอเคนะครับ